สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา 14 นาฬิกากันค่ะ รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ยืนยันไม่มีการล็อบบี้จากรัฐบาล ให้ลงมติถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พร้อมเชื่อวันลงมติจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรง นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวรัฐบาลล็อบบี้ให้สมาชิกสนช.ลงมติถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภา นายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภา และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง โดยประธานสภานิติบัญญัติให้สมาชิกสนช.งดแสดงความคิดเห็นในลักษณะเป็นการชี้นำหรือจูงใจในการลงมติ โดยกระบวนการถอดถอนอยู่ในช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งในวันที่ 21-23 มกราคมนี้ จะมีการแถลงปิดสำนวนถอดถอนทั้ง 3 สำนวน และจะลงมติในวันที่ 23 มกราคมนี้ พร้อมขอความร่วมมือให้ผู้ถูกกล่าวหามาตอบข้อซักถามของสมาชิกด้วยตนเอง โดยจะเปิดโอกาสอย่างเต็มที่ หากคำถามใดตอบไม่ได้ ก็สามารถให้ผู้อื่นชี้แจงแทน นายสุรชัยแสดงความเชื่อมั่นว่าในวันลงมติถอดถอนจะไม่เกิดสถานการณ์ความรุนแรงจนกระทบการทำงานของสนช.ซึ่งการลงมติก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการถอดถอน ย้ำสมาชิกสนช.ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และการลงมติก็เป็นความลับ เพื่อให้การทำหน้าที่เป็นไปด้วยความอิสระ อดีตเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ป่าสามแยกอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ยอมสึกแล้ว หลังออกมายอมรับว่าเสพเมถุนกับลูกศิษย์ใกล้ชิด โดยอ้างว่าฌานเสื่อมเข้าสมาบัติไม่ได้ จากกรณีที่พระราชปริยัติบัณฑิตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีคำสั่งให้พระผู้ปกครองในท้องที่อำเภอน้ำหนาว ไปดำเนินการสึกพระเกษมอาจินนสีโล เจ้าสำนักสงฆ์ป่าสามแยกที่ออกมายอมรับว่าเสพเมถุนกับลูกศิษย์ใกล้ชิด เพราะผิดวินัยร้ายแรงขาดจากความเป็นพระแล้ว ซึ่งหากไม่ยอมสึกให้สำนักพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์ ล่าสุดอดีตพระเกษมอาจินสีโล เจ้าของฉายาพระอยากดังก็ยอมสึกแล้ว โดยก่อนสึกได้เรียกลูกศิษย์ออกมาบอกว่าขณะนี้สภาพร่างกายทรุดโทรมมากฌานเสื่อมเข้าสมาบัติไม่ได้แล้ว จึงขอลาสิกขาก่อน แต่ก็จะไม่เดินทางไปไหน โดยจะขอนุ่งขาวห่มขาวถือศีลปฏิบัติธรรม อยู่ภายในสำนักสงฆ์ป่าสามแยกเหมือนเดิม ส่วนจะให้พระรูปไหนขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสยังอยู่ในระหว่างการหารือ ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะ อินโดนีเซียหวังว่าสภาพอากาศในวันนี้จะดีขึ้นกว่าวันก่อน เพื่อลงมือกู้ซากลำตัวเครื่องบินโดยสารแอร์เอเชียขึ้นจากใต้ทะเลชวา ทีมค้นหาและกู้ภัยของอินโดนีเซียยังไม่สามารถกู้ซากลำตัวของเครื่องบินแอร์เอเชียขึ้นจากก้นทะเลชวาได้ เนื่องจากสภาพอากาศที่มีคลื่นลมแรงในทะเล และกระแสน้ำเชี่ยวกรากใต้ทะเล โดยในวันนี้นักบินของทีมค้นหาได้ฟังสรุปสภาพอากาศ โดยสำนักอุตุนิยมวิทยา ซึ่งวิตกว่าสภาพอากาศในวันบริเวณนี้ที่มีการกู้ภัยอาจมีการแปรปรวนได้ ซึ่งก็จะเป็นอุปสรรคในการทำงานของนักประดาน้ำจนถึงขณะนี้อินโดนีเซียสามารถกู้ศพผู้เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินโดยสารเที่ยวบิน QZ8501 ตก ซึ่งผ่านมาครบ 3 สัปดาห์ในวันนี้ได้แล้ว 51 ศพ และระบุอัตลักษณ์ได้แล้ว 45 ศพ จากผู้โดยสารและลูกเรือบนเครื่องบิน 162 คน ซึ่งเสียชีวิตทั้งหมดระหว่างเดินทางจากเมืองสุราบายาไปยังสิงคโปร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา 14 นาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา 15 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 3 กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ข้อที่ 4 ใฝ่หาความรู้